คือว่า คือไม่อยากไปป่าเห็ดอะ
<laughs> เออว่ะป่าเห็ดกี่วิอะไรเงี้ย
ลูกพี่จะตามใจทุกคนอย่างนี้ไม่ได้นะ ทุกคนอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ คือท่านผบ.เขาเป็นอะไรหรอทำไมทำนายตลอดเลยอะแล้วมันได้ตลอดทำไมอะ ทำไมทำแบบเนี้ย ท่านผบ.กล้องไหนลูกพี่
กล้องอยู่ดีกล้องอยู่ดีกล้องอยู่ดี
ท่านผบ.เขือจะเอาพริกโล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 ใส่เบคอนให้กิน
ห้าอย่าง
เอ้ยเอ้ย
ไปกันเลย ไหนลองทำดิไปกันเลย
กลับบ้านดี
มันจะไปไหน สู้ดิสู้ไม่ใช่วิ่งเล่น เอาขยะไปฝากคนดูหน่อยดูตามที่ได้ไร
ติด
ตีมันดิสู้มันดิสู้มันสู้มันสู้มัน
ขยะขยะ
ไอ้ นั่งลงลงไปคนก็ไม่เห็น ไม่ต้องบอก
โอ้ยติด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 
ไอ้เหี้ยทูบาร่าแม่งไม่ตายเลยนะประเด็นอะ วิ่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันเล่นเกมยังไงของมันวะ
เฮ้ย โอ้โหหยับเลย
ไอ้เหี้ยปวดหัวคิ้วไอ้สัส อยู่หลังอยู่หลัง กดไม่ได้มันเราไม่ได้แดดออกก่อนไงบัฟเลยไม่ได้กด
โอ้ยครูดาว
เออโชว์นิ้วโป้งหน่อยไหม
เดี๋ยวค่อยโชว์
เดี๋ยวลูกพี่ยกกล้องให้
ไม่ ใจเย็น
เดี๋ยวไว้รอบหลังเดี๋ยวไว้รอบหลัง
โอ้โห
ก้มๆเงยๆอยู่นั่นน่ะ
เขาเพียงลูกพี่ดูแล้วหน่อย
ไอ้เหี้ยผ่านไป5 นาทีเอง
โอ้ยเต็มจ้า เต็มจ้า
ไอ้เหี้ยมึงต้องเห็นมันกดไอ้แบบ
โอ๊ยโอ๊ยทำไมทำไมทำไม เอ้ย โอ้ตามอีก ไม่มีที่ไหนปลอดภัย
เจ้าทำไม เฮ้ย30 นาทีแกอาจจะแบบว่า ผ่านมันไปได้ก็ได้นะเว้ย เนี่ยเห็นจังหวะว่าเนี่ยมันปล่อยเมาส์ มึงสังเกตมันปล่อยเมาส์นะ เฮ้ยเหลือ8 นาที8 นาทีของ15 นาทีแรกนะ
ขอพักก่อน เออไว้
ไอ้เหี้ย
นะ
อ่ะ
นิ้วก้อยเขือมันเล็กกว่านิ้วโป้งเนี่ย โอ๊ย แล้วมันต้องมันอย่างนี้นะ ลูกพี่ ใบไม้ลูกพี่อยู่ไหนอ่ะคือจอลูกพี่ไม่มีแบบของเขือใบไม้อยู่ไหนอ่ะลูกพี่สะสมใบไม้อ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
ไหน
อยู่ข้างล่าง
ใบไม้
25แล้ว26 27แล้ว
เออบอกด้วยนะ ทำไมไม่ทำให้เหมือนใบไม้30ยังบอกด้วย
30แล้ว30แล้ว คือชายอ่ะมันไม่ค่อยใช้ชิปเว้ยทุกคน ดีกันชัยด้วยครับ
ใบไม้ลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ล่างเพิ่งเล่น3มันเอง
โอ้โหลูกพี่กดแบบมันต้องกดแรงๆอ่ะของลูกพี่ไม่เหมือนเขือ โอ้ย
<laughs>
30หรือยังอ่ะ
ยังเพิ่ง จะผ่านเพิ่งจะเหลือ16 นาที
โอ้ยโดนข้างหลังอีกอ่ะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยผมมองแชทไม่เห็น
โอ้ย30ยัง ลูกพี่ใบไม้อะ
ยัง0เอง
โอ้ย
ทำอะไรอะ
เล็งก่อน
เลขอะไร นี่
ว่ากดผิด ลูกพี่พอยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ แต่พี่เบิร์มก็ง่ายปะวะ
ใช่ลูกพี่มันแค่นี้เองมันแค่ลงใช่ป่ะอ่ะถ้าเกิดลงแล้วเสือกดเมาส์อ่ะเห็นป่ะ
ลองฟาร์มไปเรื่อย
เนี่ย
มันก็จะมีแค่วิ่งอ่ะที่ต้องกด shift กับ spacebar
วิ่งก็เหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ เนี่ยอย่างชีสไปบาร์ก็กดแค่นี้เห็นป่ะ
มันกระโดดไง
เห็นป่ะ
เล่นต่อเล่นต่อเนื่องเลย
จริงๆพี่เบอร์มันเล่นไม่ยากทุกคน
เออว่ะ
เพราะว่ามันใช้เมาส์เป็นหลักไงพี่เบอร์สืบอะ
มันไม่ได้ค่อยใช้ shift ไอ้เหี้ยมะเขือมันอยู่กับตัวละครที่มันไม่ค่อยใช้ shift นี่หว่า
จริงจริง คือ คือเขือเล่นจู้กับพี่เบอร์ใช่ไหม2ตัวแล้วตัวละครอะ มันแทบไม่ต้องใช้ ชิปมากอะถ้ามันใช้มันก็แค่นี้เองขยับเมาส์มาแค่นี้เอง
จะนั่งลงไปทำไม
<laughs> พิมพ์แดดได้ นี่ไงนี่ไงเนี่ย เอาดีเอาดีเอาดี แดดได้แดดได้
ลุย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 
ไอ้ตัวนี้มันต้องอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
เนี่ย เป็นดีเคที่น่าสงสารมากเลย <laughs>
แค่เฮ้ยจบ
โอเคโอเค
โอเค
เอาปรบมือเองปรบมือเอง โอ้สงสารสงสารนะโอเคพอแค่นี้ก่อนโอ้ย